สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ที่ยายหัดสิพาไปเลาะเบิ่งว่าเขาเจ้าซื้อขายกันแบบใดราคาเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดโคกเจริญเปิดทุกเสาร์วัน เสาร์กับวันอังคารพี่น้องสำหรับมื้อนี้เป็นเสาร์วันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้มาโตงามเลย อยู่พี่น้องตัวนี้แล้วบ่เห็นเจ้าของเลยพี่น้องได้เห็นเจ้าของได้ยาหาสิถามราคาปันฟังพี่น้อง จักแม่นของไผ งามอยู่ แต่งัวเนื้อพี่น้อง งัวโผ
ไป ว่านั่นไอ้ เดี๋ยวน้ำป่ายุ่งแค่หลายตัวอยู่
เบิ่งบรรยากาศซื้อขายรถพี่น้อง
ฮะ
งัวน้อยพี่น้อง งัวแม่นางน้อยเปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะนี่
อันนี้ของเพิ่นจ้ะ
บ่ของเจ้าอยู่ไส นี่บ่ เปิดเท่าไหร่คะนี่
85
เปิดไว้ 8,500 8,500พ่อ
บ่จ้ะ
ตัวละ <laughs> ตัวละ 8,500พี่น้องนี่ ทั้งสองตัวบ่คะ
แม่น
ราคานี่ต่อรองได้ป่ะจ้า
ได้อยู่ค่ะ
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวแม่นางหน่อยพี่น้อง ท่านได้สวนเข้าอยู่ ตัวสูงอยู่พี่น้องสูงเมตรเศร้าอยู่พี่น้อง ได้อยู่เมตรเศร้าบวกบวกคนละพี่น้อง มีสองตัวนี่บ่จ้า ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061
061
010
010
5240
5240สนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้ะ
อันอ้อยจ้ะ
หอยอ้อยเนาะ สนใจโทรหาหอยอ้อยได้เลยเด้อจ้ะนี่ ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง 8,500ตัวละเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นสองตัวเด้ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มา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 ซื้อลอตเตอรี่
เบ้ยเอาไปหกตัวร้อยเด้นี่
6 ตัว 100 ค่ะ
หกตัวร้อยมันหมานโลดพี่น้อง เอารวยมือเดียวโลดนี่
แม่น
ห้อยสุบันได้ยังมัน
ได้บักเถิกไงก็บักเถิกรอ
เถิกรอนี่เปิดเท่าใดคะนี่
ขายแล้วจ้ะ
ขายแล้วขายเท่าใด
ขอนแก่น เขาให้ค่าน้ำมัน502ตัวนี่
บ่
เอาคือเก่าเพราะว่าไปฮอดก็เฮ็ดยากเมื่อวานนี่อยู่ดอนห้อยโดดโคมข่อยก็ขายรูป2,000
เอออันอยู่ดอนห้อยนี่ก็ได้
โคมข่อยเมื่อวานนี่
อันนี้ขายเขาเท่าใดล่ะนี่
เขามามากอยู่กับเบิดอันนี้บอกซองตัวนี่ขาย
เมื่อวานนี่นะบอก
เมื่อวานข่อยก็ไปดอนห้อยหู
บ่เห็นเจ้าเด้เมื่อวานนี่
โอ้ย
งามงามพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายแล้วพี่น้องของหอยสุบันเพิ่นขายให้ขายให้ขอนแก่นบ่ทั้งสองตัวบ่
แม่จ้ะขายให้
ตัวใหญ่นี่ก็แม่น
พื้นเขาก็ให้รู้เบิด
โอ้
เพิ่นให้ค่าน้ำมัน500ก็เลยเอา ก็ได้เติมไปซื้อต่อชีวิต
นี่เพิ่นก็ขายให้หอยทั้งขอนแก่นพี่น้อง งามดี ขายเท่าไหร่หามตัวนี้
ไป35,000ครับ
35,000ป้าดพี่น้อง ว่าพอพันเด้อพี่น้องมึงดูนะเบิ่งไข่เพิ่นเลยนะ แต่ว่าไทยขอนแก่นน่ะไปแล้วพี่น้อง ของหอยสุวรรณเพิ่นขายแล้ว เบิ่งราคา ตัวน้อยงามๆเด้สนาม
ขาย15,000
15,000เออเป็นราคาตัวนี้พี่น้อง 15,000นี่ราคา15,000เบิ่งเอาโลดพี่น้อง นี่แหละงัวราคา15,000กันคือแต่กิโลโอ้ยเนาะ งามๆพี่น้อง แต่เพิ่นขายแล้วล่ะของหอยสุบันใหญ่พี่น้องทั้งใหญ่ทั้งยาวนี่ก็ได้ แต่ว่าบ่เฮ็ดเจ้าของดอกพี่น้องถ่ายปันเบิ่ง โอ้มีเด็กตีกาแล้วจักแม่นของ หอยทั้งใด ใหญ่พี่น้อง
นี่ก็แม่งตัว73กับ18
ว่ากันว่ากัน
โอ้งัวแม่นางหน่อยพี่น้อง ไล่แล้วเท่าใดเนาะจ้านี่
ได้7,000
สามมันก็
7,500ครับ
7,500ราคานี่ต่อรองได้ป่จ้า
ต่อได้หน่อย
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยพี่น้องตัวละ7,500ว่าซั่น
ต่อได้นิดนึง
ต่อได้นิดนึง
ต่อได้บ่มีทุน
ต่อหลายบ่มีทุนเพิ่นว่าต่อเพิ่นบ่ให้ต่อหลายพี่น้อง ราคาเพิ่นห้องอยู่หม่องขายพี่น้องเพิ่นบ่ให้ต่อหลายว่าซั่น มีจักตัวใครนี่
นี่ก็มีแล้วครับ
อันนี้คือสี่เพิ่นบอก ราคาเดียวกัน
นี่พี่น้อง
มาแสดงคักเด้
โอ้ตัวคักๆอยู่พี่น้องนี่
ได้ลงขึ้นก็ซื้อไป
ตัวนี้แม่นบ่นี่แม่นของเจ้าบ่นี่
แม่นครับผม
เท่าไหร่นี่
8,000ครับ
8,000ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวนี้ตัวผู้8,000ว่าซั่น8,000
นี่9,500
ตัวนี้9,500บ่ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวติ
บ่ครับผม
ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวพี่น้อง
กันหาซาลี่คนเบิ่งเนี่ยเพิ่น
คู่นั่นน่ะ
คู่นั่นบ่
ยายวิมลทายไป
เออสิเป็นแล้วทายเลยแล้วเพราะว่าเราลงมาก่อนแต่เช้าๆ
ตัวละ6,500เด้อ
พี่น้อง
โอ้ยมันไปบ่ได้
ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัว
แล้วรุดสุดๆละ รุดแล้วรุด
หาตะคาลูกน้องตก
เอาอีกแล้ว
ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวเด้อพี่น้องเด้อ
น้องคือกัน
ตัวก็เลยเก็บเงินร้อยเงินบาทคือเฮาเนาะ
ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ผมมีโทรศัพท์เลยครับ
เฮ้ยจะเป็นเว้าคือ
เอาอีหลีผมบ่เล่นโทรศัพท์
บ่
เอาไปนั่งให้ได้บ่เล่นโทรศัพท์
โอ้ นี่พี่น้องแต่ตัวงามๆราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวพี่น้องบ่มีโทรศัพท์ว่าซั่น อันนั้นก็แม่นของเจ้าบ่นั่น
ก็จะได้งวดเฮ็ดจังได๋
ว่ากันโทรหาผู้นั้น
อันนั้นก็ของเจ้าบ่นั่น โอ้แสดงว่า บ่สองตัวแดงๆนั่น บ่แม่นแม่นบ่
เบอร์ 098
098 156
8465
8465สนใจโทรหาห้อย
กิติฟาร์ม
กิติฟาร์มพี่น้องป้าดพี่น้องซัวสิได้เบอร์เพิ่น <laughs> ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวพี่น้อง
ขายไปครับ เท่าไหร่ครับ
นี่พี่น้องราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวสนใจโทรหากิติฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
จักบาท คนละ8,000
สนใจโทรหาในหอยโลดพี่น้อง ที่ตกคักๆพี่น้อง ราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวนี่ของเพิ่น ต่อรองได้พร้อม งามๆพี่น้องของพ่อใหญ่เอียแต่ว่าขายไปแล้วว่าจะขายเท่าใดละพ่อ 22 22,000มึงดูพี่น้องงามๆ ของพ่อใหญ่เอียพี่น้องแต่ว่าพ่อใหญ่เอียเสียกหัดขามัน โอ้ยน้องพี่น้อง งามๆแต่ว่าใหญ่เอียขายไปแล้ว สวยพี่น้องสวย แม่ลูกก็นี่พี่น้อง แม่ลูกลูกโตโต
คือตอนนี้ขายได้สี่
เขาใกล้
งามคืองามดี
ตันไม่เกี่ย
ตันที่จือเลยอยู่แม่ลูกบ่
มันซ้ำกัน
แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่คะนี่ เปิดไว้27,000แม่ลูกลูกตัวผู้พี่น้องเปิดไว้27,000งามๆเลยพี่น้อง ราคานี่ต่อรองเลยบ่ ราคานี่ต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นเนี่ยอ้วนๆเด้อพี่น้องอ้วนๆตันๆบั้นท้ายบักใหญ่นึงพี่น้อง นี่
089
089
008
008
5187
5187สนใจโทรหา
โทรหาผู้ใหญ่เบิ้ม
โทรหาผู้ใหญ่เบิ่มมาสันพี่น้อง
เป็นพ่อพันธุ์ด้วย
สนใจโทรหาผู้ใหญ่เบิ่มได้เลยจ้านี่แม่ลูกลูกโตผู้ลูกเพิ่นงามๆเลยพี่น้อง
ยางหัวสูงยืดเด้
จับเสือกอยู่นี่เปิดราคาเท่าไหร่เนาะจ้ะ
เป็นราคา12ครับ
เปิดไว้12,000นี่พี่น้อง ตัวยาวๆยาวดีพี่น้องยาวดีสูงอยู่ประมาณ135บวกอยู่พี่น้อง ความสูง ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
อะไรอยู่เล็กน้อย
ราคานี่ต่อรองได้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เขาซื้อต่อไปเขา
งามๆเลยพี่น้อง
เนี่ย12เด้ว่าสิบ่ซื้อลอตเตอรี่ซื้อน้ำเลี้ยงหัวที่เห็นมา
<laughs> ก็เบอร์ติดต่อในพอมีเบอร์ติดต่อบ่เนาะ
081
081
097
097
5051
5051พ่อหยังเนาะจ้ะ
พ่อมาครับ
สนใจโทรหาพ่อมาได้เลยเด้อจ้า
มาตีไก่นี่
<laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อมาได้เลยจ้า
มันบ่ได้เลย
อ้าวคือจูงน้ำกลนกันหลายๆเนาะบัดนี้ได้ขายแล้วไปยายทินมีแต่เสือเติมเท่าใดละพ่อนี่เท่าใดตัวแดงๆนี่พ่อทินแดงๆใหญ่ๆนี่เปิดเท่าใดนี่พ่อตัวงามๆฮะ25,000นี่25,000พี่น้องงัวแม่สาวงามๆเลยจ้ะ
อ้ายหูยาวๆนี่จักบาทได้
30,000 มันซื้อเขามาหนึ่ง2,500เลย
หูยาวๆจักบาท 12
นี่พี่น้องงามสูงใหญ่ได้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ป่าม่าน140พุ่นได้นี่พี่น้องความสูงเบิ่งดากด้วยขาแข็งก็ดีพี่น้อง
ไปใกล้ๆบ่เกินเลย
มันงาม
บ้านผู้ขายอย่าเบิ่งรถเนี่ยติ๊ก
มันไม่ตัวนั้นนี่ได้พูดตัวหุ่น
ขาแข็งดีพี่น้อง ตัวนี้หูวันนี้พี่น้องมาเบิ่งหู มาเบิ่งสายหูพี่น้องสายหูงามๆเลยพี่น้องตาหูงามพี่น้องคืองามแท้
ขายบ่จบ
ย่ำขาเพราะว่าได้ขายหลายก็ซุ่มหมูหน่อย
เขาไม่อยากเก็บก่อน
งามเนาะหูเพิ่นงามงามพี่น้อง
เท่าไหร่มองขาย
ใหญ่เท่าไหร่ขาย10,000
เอารู้สึกเดียจังเลย
ไม่รู้
เพิ่นยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
ขายที่สาม
โอ้ย
ขาย
37 37นี่เพิ่ม
พ่อทินเปิดเท่าไหร่คะนี่
ไว้14
เปิดไว้14พี่น้องราคานี่ต่อรองไหนนะพ่อเนาะเปิดไว้14เด้อพี่น้องเด้อป้าหูงามขนาดพี่น้อง
เพราะว่ามันดูทุน
สายหูงามๆเลยจ้ะ
เราให้กลับมาให้เจ้าสองเขาบ่ขาย
น้ำพ่อทินเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาพ่อทินเดี๋ยวยายหาสิขอเบอร์ติดต่อให้พี่น้องความสูงเพิ่นก็สิสูงอยู่ประมาณ137 38พุ่นละพี่น้องนี่ความสูงฮอดอยู่เนาะพ่อทินเนาะ37 38พุ่นละความสูงอุ้ยหูคักเนาะ คักเถอะวะ เนาะเดี๋ยวสิขอเบอร์พ่อทินให้พี่น้อง จังติดต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปหมักสายหู งามๆพี่น้องเป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้องัวแม่สาวงามๆเลย ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ งามพี่น้องตัวหนึ่งของเพิ่นมือนี้เพิ่นมีอยู่สองตัวพี่น้องของพ่อทินมีอยู่สองตัวพ่อทินหนูขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
8
082
837
837
4195
4195สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยเด้อจ้านี่งามๆพี่น้องสายหู
สายหู
สวยๆเลยพี่น้อง หูงาม สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยเด้อจ้า แม่ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกแม่ยังดี
เออ แม่ก็สิสูงอยู่140พุ่นฮอดบ่
135อยู่หรอก
135บวกอยู่เนาะ
แม่น
นี่แม่ลูกพี่น้อง
เท่าไหร่ก่อนราคามัน
โอ้ย13ซื้อน้ำบักเน็ตมือมันนกลาด
13
13แต่ว่าเปิดเลย16
เปิดไปเท่าไหร่
เปิด16
เปิด16
เปิดไป16เพื่อต่อเพื่อคุย
เปิดไป 16เพื่อต่อเพื่อคุยว่าสันพี่น้องเปิดไป16,000เพื่อต่อเพื่อค่ารถค่าหยังนี่ล่ะพี่น้องเพื่อได้ไปส่งใกล้ๆ
ส่งใกล้ๆ 70-80 โลส่งได้อยู่
70-80 โลนี่พี่น้องในราคานี่เนาะ
ครับคันราคา
ในราคา16,000นี่พี่น้อง
300 หนึ่ง
แต่ไก่แห้งมันก็ต้องได้
จะขายออกแม่นก็มัน
น้ำมันได้ซอยกันเนาะ ออกค่าน้ำมันซอยกันแล้วพี่น้องแม่น
ก็มีค่าใช้จ่ายแหละเนาะ
โอ้คักอยู่ได้พี่น้องมันตัวใหญ่ตัวนั้นอยู่ มันทรงลูกอยู่พี่น้องมันทรงลูก
3นี่ล่ะ
ลูกมันนี่ฮอด2 เดือนแล้วไปนี่
เดือนกว่า
เนาะ
ครับ
ตัวแม่พร้อม งามๆเลยพี่น้องเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
บวชให้ลูกแดง เบอร์ติดต่อ090
090
340
340
7721
7721สนใจโทรหาห้อย
หอยใหญ่ครับ
สนใจโทรหาหอยใหญ่ได้เลยเด้อจ้านี่
หอยใหญ่สว่าง
โบดออกลูกแดงพี่น้อง
บดบอกลูกให้สีนี่แล้วลูกตัวเอื้อยมัน
สีสวยเลยพี่น้อง
สีแดงบักเข้มบักอ้วนเลยลูกมันให้ลูก
ตัวที่สองแล้วนี่นะ
แม่นครับ
นี่ลูกตัวที่สองเด้อพี่น้องเด้อ
ว่ามันท้องอ่างบักแกงเด้มาถ่ายไปถ่ายมันนี่ ถ่ายกว้าง
จ้า เอาสนใจโทรหาหอยใหญ่ได้เลยจ้า ตลาดโคกเจริญ มีขายคุยางเลยพี่น้องบ่แม่นขายแต่งัวแกควายเด้ เครื่องหนังพี่น้องเครื่องหนัง <laughs> เครื่องหนัง เครื่องหนังอย่างดีค่ะ พาดค่ะค่ะค่ะ อยู่ตลาดโคกเจริญได้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีมาขายทุกอย่างเลยพี่น้อง แต่ดอนถ้อยเพิ่นมีโฮมให้อยู่แล้วนะ สวัสดีค่ะคุณพี่สวัสดีค่ะ ปาด โอ้เฮ็ดเองพร้อมติ
ของสั่งงานสั่งทำ
โอ้งานสั่งทำ เนี่ยสร้างเอาก็ได้เด้พี่น้อง 5,500 ป้าพี่น้อง
เออ 4,600 แล้วเพิ่นว่า 4,000 บัดนี้
5,500 บ่ 5,500 ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตร 10 นี่แหละพี่น้อง 4,500 ราคาไม่ถึงหมื่นนี่พี่น้อง ตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยตัวแม่พร้อมเด้อนี่งามๆเลยพี่น้องของห้อยวนนี่ ป้าคักๆอยู่เด้อพี่น้อง
มันหาหูลื่นบ้านเขา
หูเนาะ
จุงไปใส่ก็ได้
นังกะนาพี่น้องอ้วนๆตันพร้อมพี่น้อง
ห้องละ
หญ้าก็กินเป็นเพราะแห้ง
กินเป็นแล้วมันบ่ตายดอก
เออ ได้เหลือจักตัวละห้อยวนมื้อนี่
ตัวเดียวพอรอ
นี่เหลือตัวเดียวพอ
หางเลยเพิ่นยังมา 4,000
เหลือตัวเดียวพอรอว่าซั่นพี่น้องโอ้คักคักคัก
ซื้อ 4,500 เดี๋ยว 200 มันบ่พ้นดอกอีนี่
<laughs> ขอเบอร์ติดต่อจ้า
มาเบิ่งแน่นี่ 5,500 ครับ 085
085
643
643
5887
5887 สนใจโทรหาหอยวนได้เลยจ้านี่ป้าคักคักราคาบ่ฮอดหมื่นเด้อพี่น้อง
ห้องหาปัญหาซื้อไหนสี่
5,500
2,000 อย่าง
200 3,000 ซื้อ
<laughs> เขาได้ละ
เขาจะไปเขาว่า 7,500
เขาว่า 7,500
เขาลงมาแล้วล่ะ เขาจะได้ 15 บาท
เปิดไว้ 18 บ่
ครับ ครับ ห้อง 18 ครับ
เปิดไว้ 18 ว่าซั่นพี่น้อง
บ้านนั้นเขาจะซื้อให้ดอก
เปิดไว้ 18,000
ครับผม
ตันๆ ดีพี่น้อง อ้วนดี
ตัน
มันแต่แลหมองใด
คุณได้ครับผมเตี้ย
โอ้ มัน
คุณบ่เหยียด
อีมันบ่เหยียดว่าติ โอ้ แต่ว่ามันอ้วนเด้พี่น้อง อ้วนๆ ตันๆ ดี ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อรองได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้อง
ต่อได้หลายพร้อม
ต่อได้หลาย
ต่อได้หลายว่าซั่นพี่น้อง
ต่อได้แปด
ห้องไว้ 18,000 นี่
ต่อได้ 80,000
ฮะ มัน เอ้ย มันปานนั่นบ่พอ องดูล่ะพี่น้อง สูงอยู่ประมาณนี่ขี้
120
120
ประมาณ 120
ความสูงนี่อยู่ประมาณ 120 เด้อพี่น้องเด้อ น้อยๆ บวกนิดๆ ว่าซั่นพี่น้อง ขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
061 ครับ
061
207 ครับ
207
6646 ครับ
6646
แม่นครับ
ห้อยหยังเนาะ
ห้อยบอดครับ
ห้อยบอดเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาห้อยบอดได้เลยจ้า
มาบัดนี้ไป
<laughs>